สวัสดีค่ะ ช่อง Puvintage จำหน่ายยีนรีวายมือสองค่ะ วันนี้จะมารีวิวกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองของ ยู เอส เอ นะคะ สวัสดีค่ะ ช่อง Puvintage จำหน่ายกางเกงยีนรีวายมือสอง วันนี้จะมารีวิวกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองของ ยู เอส เอ ค่ะ กางเกงยีนที่ผลิตที่อเมริกาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ซึ่งปัจจุบันกางเกงยีนใหม่ที่ผลิตในอเมริกาถือว่ามีจำนวนน้อยลงค่ะ ทำให้ราคาค่อนข้างสูงสำหรับ Made in ยู เอส เอ นะคะ ราคาในช็อปบ้านเราจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะคะ สำหรับกางเกงยีนตัวนี้เป็นงานเก่าค่ะ เป็นยีนมือสอง วันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ รีวายเป็นแบรนด์กางเกงยีนแรกๆ ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์และครองใจสำหรับคนรักยีนอยู่ไม่เสื่อมคลายนะคะ เรามาดูกันว่ากางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ผลิตที่ประเทศอเมริกามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ รูปทรงของ Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยทรงกระบอกขาตรงนะคะ ที่สามารถใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยและทุกเพศทุกวัยค่ะ และเป็นที่ชื่นชอบของหลายคนนะคะ สำหรับป้ายประเก็น Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายนี้ตัวอักษรล็อตห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นสีดำ สำหรับยุคนี้จะมีป้ายอีกแบบหนึ่งนั้นก็คือตัวอักษรล็อตห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นสีแดง ซึ่งป้าย ห้าศูนย์หนึ่ง สีแดงตอนนี้ค่อนข้างหายาก และมีความนิยมมากสำหรับนักสะสมนะคะ ซึ่งในปีผลิตนี้ก็ยังคงมีป้ายตัวเลขล็อตห้าศูนย์หนึ่ง สีแดงด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูป้าย Red Tab ที่กระเป๋าหลังขวามือนะคะ จะเป็นป้ายสีแดงที่ติดข้างกระเป๋าค่ะ จะปักคำว่า รีวาย ด้วยด้ายสีขาวนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะปักเป็นตัวอักษรคำว่า รีวาย ค่ะ สำหรับตัวนี้มีความพิเศษเนื่องจาก Red Tab ทั่วไปจะปักตัวอักษร รีวาย แต่ตัวนี้จะปักเฉพาะตัว R ตัวเดียวนะคะ ซึ่งข้อมูลว่าการเริ่มทำป้าย Red Tab R ประมาณปี หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นมาค่ะ โดยใช้เป็นสัญลักษณ์การนับจำนวนตัวหรือจำนวนล็อตการผลิต คือผ้าที่นำมาผลิตกางเกงยีนหนึ่งไม้จะสามารถทำกางเกงยีนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัว ซึ่งในจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้เอง จะได้กางเกงยีนริมแดงหนึ่งตัว และทำสัญลักษณ์ป้าย Red Tab R ในล็อตนี้จำนวนหนึ่งตัว สรุปในการผลิตจำนวนหนึ่งล็อต หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวจะมี Red Tab R หนึ่งตัว ซึ่งมีน้อยกว่า Red Tab ทั่วไปแน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูป้ายแคร์ด้านในนะคะ ป้ายแคร์ด้านในจะเป็นแบบปักนะคะ ไม่ใช่แบบสกรีนค่ะ ตรงโลโก้สีแดงจะเป็นการปักด้วยด้ายแดงนะคะ ด้านล่างจะเป็นการปักด้วยด้ายดำค่ะ ซึ่งระบุชัดเจนนะคะว่า Made in ยู เอส เอ ค่ะ พลิกดูป้ายด้านหลังนะคะ หลังป้ายแคร์จะบอกขนาดของกางเกงแต่ละตัวค่ะ จะมีรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัสผ้าค่ะ และบอกสถานที่ผลิตนะคะ และวันที่ผลิตค่ะ อันนี้คือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ สำหรับ Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ให้ดูตรงแถบสีเงินด้านข้างค่ะ จะมีเครื่องหมายการค้าของบริษัท Levi's ติดไว้นะคะ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงนั่นเองค่ะสำหรับตะเข็บด้านข้างของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตะเข็บแบบคู่ค่ะ เวลาเราใช้งานไปนานๆและซักบ่อยนะคะ ก็จะขึ้นเฟดค่ะ รุ่นนี้เป็นริมโพ้งธรรมดานะคะ ต่อไปเรามาดูหมุดย้ำนะคะ หมุดย้ำจะเป็นทองแดงค่ะ บนหมุดย้ำก็จะมีเครื่องหมายการค้าของ Levi's ไว้เหมือนกันนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ ต่อไปเราดูเรามาดูกระดุมนะคะ ตรงกระดุมก็จะมีการตอกหมายเลขที่ผลิตไว้เหมือนกันค่ะ ซึ่งกระดุมเม็ดบนสุดของกางเกงนะคะ ที่ตอกตัวเลขไว้ต้องตรงกับป้ายแคร์ด้านในด้วยค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตกางเกงตัวนั้นค่ะ สำหรับกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นกางเกงที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งค่ะ และยังเป็นแถบเรดอาร์ด้วย เป็นหนึ่งในร้อยของล็อตการผลิตค่ะ ใครที่หางาน ยู เอส เอ อยู่แนะนำตัวนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนท่านใดที่สนใจสินค้า ตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจ ยีนรีวายมือสอง by Puvintage หรือทาง ไลน์ แอด Puvintage พิมพ์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ ช่อง Puvintage ค่ะ เราจะหากางเกงยีนรีวายงานเก่างานเก็บ งานสวยๆ และข้อมูลดีๆของรีวายมาให้รับชมกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Puvintage ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ